มา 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 ลูกกินข้าว เออ คอย คอย นี่ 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 ข้าวมาให้แล้ว มาลูกมา คอย มาลูกกินข้าว อ่ะ อ่ะ โอ้ เจอกันอะ ไม่เจอหลายวัน ผอมหมดแล้ว มาลูกมา มาตรงนี้มา กินข้าวมา มา มาเร็ว มาเร็ว มา มา หาพ่อมา กินข้าวมา มา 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 กินข้าวลูก เออ ไม่มีหมาตาม ไม่มีหมาตาม พ่อพาข้าวจี่ข้าวตีหนีแล้ว เออ มา มาตรงนี้ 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 มาลูกมา เอาลูกอ่ะ เออ กินนะ อุ้ย ผอมหลาย หลายวันแล้ว ไม่ออกมา ไม่เจอน้องนะครับ วันนี้กินไปกลัวไป โอ้ อันนี้ลูกมีข้าว มีอาหารเม็ดเนาะ กินลูก กิน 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 ไม่ต้องกลัวครับ เออ เออ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว โอ้ กินเลย กินเลย กินให้อิ่มลูก ไหนพ่อดูดิ ดูนมหน่อย ดูนมหน่อย เออ ลูกกินนมจนแบบนมเจ็บหมดแล้วครับ สงสารน้อง <sighs> สู้ชีวิตนะแม่ขาวเอ้ย เดี๋ยวพ่อจะพยายามหามาให้หนูกินทุกวัน น้องหิวมากเลยนะครับ อันนี้ 3-4 วันแล้วเพิ่งเจอน้อง แต่เพื่อนคนงานบอกว่าน้องข้ามมาจากคลองทางนู้นนะครับ ว่ายน้ำข้ามคลองมาขอของกินตามแคมป์คนงาน โอ้ กินลูกกิน กินให้อิ่มเลย กินให้อิ่มเลย เออ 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 โอ้ ตรงคอนี่แผลโดนกัดหลายแผลเลย แต่ดูนมน่ะ โอ้ ลูกน่าจะดกนะครับ นมหยดหมดแล้ว พร้อมซี่โครงโผล่ บุญรักษานะลูกนะ ต่อชีวิตไปกันอีกมื้อ กินให้อิ่มๆ เลย